สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม อ่า อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองร้อยห้าสิบห้าแล้วครับผมมีพระบ้านมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะอ่าราคาก็แตกต่างกันออกไปครับผมเดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น พี โอ พี ซี โอ อาร์ เอ็น สองห้าสามสามเลยนะหรือว่าแจ้งเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้งสองช่องทางเลยอ่าวันนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะวันนี้ก็มีมาประมาณอ่ายี่สิบยี่สิบแปดรายการได้ครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลย จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโกะวัดเก้าห้องนะครับผมนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโกะวัดเก้าห้องนะครับรายการที่หนึ่งนะครับผมนี่อ่าปีสามเท่าไหร่สามสี่เนาะ เนี่ย นะครับรายการที่หนึ่งนะครับผมอ่าถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมนี่รับหลายองค์มีส่วนลดกันให้เหมือนเดิมเลยนะพี่นะนี่หลวงพ่อโกะวัดเก้าห้องนะครับผม นี่ครับ นี่ นะครับองค์นี้รายการที่หนึ่งนะครับผม นี่ นี่ครับนี่องค์นี้รายการที่หนึ่งนะครับผม นี่ครับนี่รายการที่หนึ่งนี้ผมขอสามร้อยบาทครับผม ขอสามร้อยบาทต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินไม้แกะรายการที่สอง หลวงพ่อเงินไม้แกะนะครับผม นี่ นะครับองค์นี้รายการที่สองครับผม นะครับองค์นี้รายการที่สองนะครับขอสามร้อยบาทครับผมรายการที่สอง ต่อไปเป็นปู่ทวดอ่าพิมพ์พระรอดอ่าหลังสอกอครับผมนี่รายการที่สาม ปู่ทวดพิมพ์พระรอดหลังสอกอครับผม นี่ นี่ครับองค์นี้รายการที่สามครับผม นี่ครับนี่ นี่ขอสามร้อยบาทครับผมรายการที่สามนะ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อพัด เหรียญหลวงพ่อพัดรายการที่สี่ นี่ครับเป็นเหรียญรุ่นรวยเหนือดวง นี่ครับ นี่ รายการที่สี่นะครับผม นะครับ นี่เป็นรุ่นรวยเหนือดวงนะครับผมนี่ นี่ครับนี่ รายการที่สี่ครับผมนี่ครับ นี่ขอสามละบาทครับผมขอสามละบาทรายการที่สี่ ต่อไปเป็นพ่อเงินรายการที่ห้า องค์เนี้ยผมดูเป็นงานะ เนี่ย หรือว่าพี่ๆท่านใดดูเป็นอะไรนะเนี่ยลองลองพิจารณาดูก่อนครับผม นี่ นี่ครับพอดีองค์นี้ องค์นี้ต้องบอกไว้ก่อนองค์นี้หลุดจอง <laughs> พี่เขาจองไว้หลายเดือนแล้ว แล้วก็เงียบหายไปนะพี่นะอันนี้ก็เขาก็เงียบหายไป จองไว้หลายเดือนแล้วครับผมไม่ติดต่อมาเลยหลายเดือนแล้ว นี่ นะครับ นี่ลองดูก่อนนะครับผม ศิลปะแบบนี้เลย อ่าองค์นี้ขอแบ่งปันแบบสุดๆเลยขอแบ่งปันเอาสามละบาทครับผมเผื่อพี่ๆท่านใดชื่นชอบครับผมนี่องค์นี้หลุดจองครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยหลุดจอง <laughs> ไม่ติดต่อมาเลยนะพี่นะอ่าเผื่อพี่อ่าที่จองไว้ดูคลิปนะครับผมอ่า ถ้ายังไงก็ติดต่อมาหรือว่าถ้า <laughs> เห็นหายไปหลายเดือนแล้วครับผมจองไว้หลายเดือนแล้วผมก็เลยต้องเอานำมาแบ่งปันแล้วนะพี่นะนี่อ่าขอสามละบาทครับผมราคาเบาๆรายการที่ห้า ต่อไปเป็นรายการที่หก รายการที่หกนี้จะเป็นสมเด็จอืมดูเนื้อหาดิ ผมว่าเนื้อหาสวยเลยนะองค์นี้รายการที่หกนะครับ เนี่ย นี่ครับ แล้วก็ดูเนื้อหามวลสาร เนี่ย นะครับ นี่ องค์นี้รายการที่หกนะครับผม นี่ครับดูเนื้อหามวลสาร นี่ นี่ครับ นี่ องค์นี้รายการที่หกนะครับผม นี่ครับ อ่าขอสามละบาทครับผมรายการที่หกนะขอสามละบาท ต่อไปเป็นสมเด็จนี่รายการที่เจ็ดองค์นี้น่าจะเป็น อ่าผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นรุ่นร้อยแปดปีหรือรุ่นอะไรนะอนุสรณ์นะครับผมเนี่ย ดูเส้นใต้สารนี่คมกริบเลยนะครับผมแล้วดูเนื้อหามวลสาร นะครับ เนี่ยเป็นเกล็ดทะลุซุ้มขึ้นไปแบบนี้นะครับเนี่ย แล้วก็จะมีเม็ดไข่ปลาตรงนี้หน่อยหนึ่ง นะครับดูเนื้อหามวลสาร นะครับ มีตายางด้านหลังนะครับผม นี่ นี่ครับ พิมพ์ทรงสวยนะครับผมนี่ องค์นี้รายการที่เจ็ดนะครับผม นี่ครับ รายการที่ เจ็ดนี้ขอสามละบาทครับผมขอสามละบาทรายการที่เจ็ด ต่อไปเป็นปิดตาไม้แกะรายการที่แปดครับผม นี่ ปิดตาไม้แกะรายการที่แปด นี่ครับมีรอยจานเก่าๆด้านหลังนะครับผมนี่ นี่ครับ นี่ องค์นี้รายการที่แปดนะครับขอสามละบาทครับผมขอสามละบาทรายการที่แปด ต่อไปเป็นรายการที่เก้า องค์นี้ก็จะเป็นอ่าพระโมคคัลลานะอ่ามาอะไรนะ พระโมคคัลลาสารีบุตรหลวงพ่อกวยครับผม นี่หลังเป็นหลังเป็นจานนะหลังเป็นรอยจาน นี่ นะครับ นี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลย นี่ครับ นี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะ นี่ครับ นี่องค์นี้รายการที่เก้านะครับผม นะครับ ด้านหลังอาจจะเป็นรอยจานนะ นะครับ นี่ นะครับ ขอสามร้อยบาทครับผมรายการที่เก้า ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่สิบ นี่เหรียญพ่อคูณ นะครับเหรียญสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ รายการที่สิบนะแต่เหรียญนี้ผมบอกไว้ก่อนนะเขาเลี่ยมมาแล้วหลุดแกนนะครับเหรียญบางทีอาจจะขยับได้นะ นี่ เลขโค้ดสี่สี่สามศูนย์นะ นี่ คณะศิษย์สร้างถวายบูชาครูนะครับปีสองห้าห้าแปดนะ นี่ เหรียญสวยๆแบบนี้เลย นะครับเหรียญอาจจะหลุดแกนนะครับเพราะว่าผมเนี่ยมันบางทีอาจจะหลุด เพราะว่าผมเขย่าไปเขย่ามามันดังอะ่ะ แต่เหรียญสวยเลยได้ไปก็ก็ลองไปเลี่ยมใหม่นะครับผมแต่เหรียญสวยครับผมอ่าขอสามละบาทนะเหรียญหลวงพ่อคูณหมายเลขสิบ ต่อไปสมเด็จหมายเลขสิบเอ็ดองค์นี้สวย นะครับ นี่นี่ ดูครับผม องค์นี้ผมว่าสวยเลยนะ นี่ นะครับแล้วเจ้าของใส่ตลับ ยังดีมาเลย นี่ครับ นี่ดูเนื้อหา นี่ นี่ครับไหลข้างนี้เนี่ยไหลข้างนี้จะยกยกหน่อยนะครับเนี่ยนะ นี่ ครับ องค์นี้รายการที่ สิบเอ็ดนะครับผม นี่ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ นี่ครับนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมองค์นี้ รายการที่ สิบเอ็ดนะครับผม นี่ อ่าองค์นี้ผมขอ เจ็ดร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเอ็ดขอเจ็ดร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบสององค์นี้จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีครับผมนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีน่าจะเป็นอ่าเขาเรียก แตกลายงานะ เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีครับผม ตรงนี้รายการที่สิบสอง นะครับ นี่ เป็นเนื้ออ่าเขาเรียกเนื้ออ่าโซนแตกลายงานะครับผมนี่ นี่เป็นรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ องค์นี้รายการที่สิบสองนะครับผมนี่ นี่ครับ ขอสามร้อยบาทครับผมนี่รายการที่สิบสองนะขอสามร้อยบาทนี่มาพร้อมกล่องแบบนี้เลย ต่อไปเป็นรายการที่สิบสาม สิบสามจะเป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญ นี่ครับ รายการที่ สิบสามครับผม เป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญ นี่ครับขอสามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสาม ต่อไปเป็นปิดตาพิมพ์ปั้นรายการที่สิบสี่ครับผม นี่ ปิดตาพิมพ์ปั้น นี่นะครับ นี่ รายการที่สิบสี่ครับผม นี่ครับ ขอสามร้อยบาทครับผม รายการที่สิบสี่ ต่อไปเป็นพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนรายการที่สิบห้า นี่ครับ พระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือน รายการที่สิบห้า นี่ครับ องค์นี้รายการที่สิบห้านี่ผมขอสี่ร้อยบาทครับผม ขอสี่ร้อยบาท รายการที่สิบห้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบหก เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสี แล้วก็อีกด้านจะเป็นหลวงพ่อกบครับผม รายการที่สิบหกนะครับผม นี่ครับ หลวงพ่อโอภาสี นี่ครับ แล้วก็อีกด้านจะเป็นหลวงพ่อกบครับผม นี่ นี่ครับ ขอสามร้อยบาทครับผม รายการที่สิบหก ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดจะเป็นปิดตานามิหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาค นี่ครับ ปิดตานามิหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาค พร้อมใส่ตลับมาเรียบร้อยครับผม พร้อมใช้พร้อมแขวน นี่ นี่นะครับ นี่ ปิดตานามิ หมายเลขสิบเจ็ด ขอสามร้อยบาทครับผม นี่หมายเลขสิบเจ็ด ขอสามร้อยบาท ต่อไปเป็นหมายเลขสิบแปด ก็จะเป็น ปิดตาข้าวต้มมัดหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคอีกเช่นกันครับผม นี่ดูนะฮะมวลสาร นี่ครับ ยันเด้งๆแบบนี้เลย อันนี้เป็นปิดตาข้าวต้มมัด นี่ครับ นี่พร้อมเลี่ยมเก่าๆแบบนี้มาเลยนะครับ องค์นี้หมายเลขสิบแปดนะ นี่ยันลึกๆคมๆแบบนี้นะครับ นี่ ปิดตาข้าวต้มมัดหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคครับผม นี่ครับ นี่ ขอสามร้อยบาทครับผม หมายเลขสิบแปด ขอสามร้อยบาท ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเก้า เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับผม นี่ เหรียญพ่อจงวัดหน้าต่างนอกรายการที่ สิบเก้าครับผม นี่ครับ นะครับ เหรียญกันภัย หมายเลขสิบเก้านะครับผมองค์นี้ นี่ครับ ขอสามร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเก้า ต่อไปเป็นพระพรหมหลวงปู่ดูหมายเลขที่ยี่สิบ นะครับ พระพรหมหลวงปู่ดู หมายเลขที่ยี่สิบครับผม นี่ครับ ขอสามร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นปิดตาหลวงพ่อมุ้ยหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด ปิดตาหลวงพ่อมุ้ย อ่าเป็นเนื้อผงผสมนมควาย นี่ครับ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด นี่ครับ นี่ นี่ครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดขอสามร้อยบาทครับผมขอสามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองนี่เป็นเหรียญอ่า มหาเพชรกับเหนือดวงปีห้าเจ็ดหลวงพ่อวันวัดคลองคูณครับผม นี่ หมายเลขที่ยี่สิบสอง นี่ครับ นี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ เป็นเหรียญมหาเพชรกับเหนือดวงหลวงพ่อวันวัดคลองคูณปีห้าเจ็ดนะ เลขโค้ดหนึ่งสี่หกสามนะครับผม อืมหนึ่งห้าหกสาม นี่หนึ่งห้าหกสาม นะครับเหรียญสวยๆเลี่ยมมาแบบนี้เลย ขอสามละบาทครับผมหมายเลขยี่สิบสอง ต่อไปเป็นขุนแผนหลวงพ่อกวยหมายเลขที่ยี่สิบสาม นี่ขุนแผน นั่งกุมารเดิมๆแบบนี้เลย หมายเลขที่ยี่สิบสาม นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรอยแบบนี้นะนี่นี่ นี่ครับนี่ นี่นะ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสาม นะครับ นี่ แต่ด้านหน้าไม่มีนะเนี่ย นะครับ ด้านหน้าไม่มีนะ เนี่ย ไม่เห็นมีนะครับผม อ่าเอาพี่ๆท่านใดที่รับได้เนาะเพราะว่าด้านหลังนี่ผมก็เพิ่งจะเห็น อ่าองค์นี้ผมขอ เอาแบบว่าแบ่งปันเบาๆเลยนะครับนี่องค์นี้ผมขอสองร้อยห้าสิบบาทรายการที่ยี่สิบสามนะผมขอสองร้อยห้าสิบบาท ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ เป็นรูปหล่อมหาปราบในหลวงพ่อหวันวัดทองคูณวันนี้ได้มาสองกล่องมั้งปีหกสองเป็นรูปหล่อมหาปราบ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสี่ นี่ครับ เป็นรูปหล่อมหาปราบหลวงพ่อวันวัดคลองคูณ นี่ครับ นี่ เลขโค้ดอะไรฮะ เจ็ดห้าหนึ่งมั้งเนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมดูนะฮะ แป๊บนึงนะครับ อันนี้เนื้อ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงครับผมนี่ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะ เลขโค้ดเจ็ดห้าหนึ่งนี่ อุดมวลสาร นะครับ นี่น่าจะเป็นเนื้อทองแดง นี่ครับ เป็นรูปหล่อมหาปราบสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ นี่ขอสามร้อยบาทครับผม รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ นี่ขอสามร้อยบาท นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าจะเป็นเข็มกลัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำ รายการที่ยี่สิบห้า นะครับ เป็นเข็มกลัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นี่ นี่นะครับ องค์นี้รายการที่ยี่สิบห้านะ ขอสามร้อยบาทครับผม ขอสามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบห้า ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหก ก็จะเป็นเหรียญหล่อมหาปราบหลวงพ่อวันอีกหนึ่งกล่อง นะครับ องค์นี้รายการที่ยี่สิบหก นี่ครับ อันนี้เลขโค้ด นี่เลขโค้ด อะไรอะ สองเก้า นี่ครับ อันนี้เนื้ออะไรอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เมกะพัดเหรอ เนี่ยครับ เนี่ย มอม้าแล้วก็คอระฆังอะครับ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เนี่ย เมกะพัดไหม น่าจะเป็นเนื้อเมกะพัดนะครับ น่าจะเป็นเนื้อเมกะพัดนะองค์เนี้ย รายการที่ยี่สิบ หกครับผมนี่ขอสามร้อยบาทนะ รายการที่ยี่สิบหกขอสามร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด อ่าเป็นเหรียญหลวงปู่บุญมาครับผมองค์นี้ รายการที่ยี่สิบเจ็ด เป็นเหรียญหลวงปู่บุญมา สายเหนียวเมืองปราจีนครับผมองค์นี้ นี่ครับนี่ เหรียญหลวงปู่บุญมานี่สายเหนียวเมืองปราจีนนะครับผมนี่เหรียญลงยาสวยๆเลย นี่ครับ นี่ เป็นปีหกสี่นะ นี่ลงยาหน้าหลังเลยนะครับนี่ เลขโค้ดสองสองนะครับนี่ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ นี่ครับ นี่องค์นี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ นะครับ ขอสามร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะขอสามร้อยบาท นี่อาจจะไปช้านิดนึงครับผม <laughs> ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายรายการที่ยี่สิบแปด นี่จะเป็น ปู่ทวดรุ่นปาฏิหาริย์วัดห้วยมงคลนะครับผมนี่ พอดีอ่ามีพี่ท่านหนึ่งให้เอาให้ลองเอามาลงให้ดูสักรอบนึงครับผมพอดีราคาวันนั้นไม่โดนกันอ่าวันนี้ลองลองดูครับผม อันนี้ผมว่าเก็บได้นะพี่นะเนี่ย เนี่ย เป็นรุ่นปาฏิหาริย์นะครับผม เนี่ย แล้วก็จะมีเม็ดแร่สอง สองเม็ดนะครับเม็ดใหญ่ๆแบบนี้เลย เนี่ยเป็นรุ่นปาฏิหาริย์แบบเนี้ย เนี่ย วัดห้วยมงคลนะครับผม เนี่ยดูดิ ดูเนื้อหามวลสาร ว่าเก็บได้นะครับผมเนี่ย เนี่ย นี่ครับ เนี่ย ว่าเก็บได้นะพี่นะองค์เนี้ย สวยนะครับผมแล้วไม่ค่อยได้เจอนะครับผม เนี่ยผมว่าไม่ค่อยได้เจอนะ เนี่ย แล้วดูดีออกจากวัดอ่ะสอง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยชัดเจนนะครับผมอ่าองค์นี้รายการที่ยี่สิบแปดเนี่ยผมขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผมขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ นี่ครับผมผมว่าเก็บได้นะองค์นี้รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ